อยากให้เธอลองมาเช็คก็แบบเนี้ยตรงสเปคก็รักนะจะไปใจ
เอาล่ะครับ
โอ้โห
กลับมาที่รายการอ๋อเหรออีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เนี่ยเราเปิดเพลงมาแบบว่าเร้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นเพลงชื่อเพลงสวยนะคะเป็นเพลงที่ครูทันแต่งและร้องเองอย่าลืมพิมพ์ลงไป ขายบนไอจูนแล้วนะคะก็พิมพ์ <laughs> นิทานและสวย
คือ
นิทานเว้นวรรคสวย
พูดเองแล้วก็กระดากใจนิดนึงใช่ไหม
อ่า
เออ
ว่าเชียร์ตัวเองแต่ไม่เป็นไรของเขาดีของเขาดี
แหม
ไม่เพราะจริงได้ฟังแล้วเพราะจริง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 
ยี่สิบกว่า อุ้ยขอบคุณ หนูแต่งเองค่ะคุณพี่
ได้เพราะส่งมาแล้วพี่ก็ฟังเลยเห็นไหม
ค่ะหนูก็แบบว่า
ฟังทีเดียวเพราะจริง
แต่ทีเดียวเองเหรอ
ฟังทีเดียวพอจริง
<laughs> คุณพี่ต้องฟังหลายๆที่คุณพี่เอาไอจูซันซุงหับก็มีนะคะ
ๆอ๋อเหรอคะโอเคได้
โอเคอ่ะ
อเมซอน
วันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่จะพูดคุยกับดร.สมศักดิ์ชลาชลซึ่งวันนี้ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราจะคุยกันในมุมมองที่
คุณพี่กดซื้อเลยนะคะ
เป็นมุมอื่นๆในเรื่องของสังคมเราซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างเราจะจั่วหัวกันด้วยเรื่องนี้ก่อนเลยสำคัญมากเพราะว่าตอนนี้
อ่า ครับ
เราต้องบอกว่าเรื่องของเพศเรื่องของเพศที่3 เกย์ตุ๊ดอะไรต่างๆนะมันมีบทบาทต่อสังคมเยอะมาก
อ่า อ่าอ่า ใช่
ทั้งในมุมที่เป็น positive และ negative ตรงนี้เอาภาพกว้างก่อน
ใช่ ค่ะ
พี่สมศักดิ์มองว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปโทษเรื่องของ
เพศ
ผิดปกติ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องเทรนด์ของโลกนะ
อืม
ใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกเพราะหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ผิดปกติ
เทรนด์ คือขนาดนี้เนี่ย ไม่ผิดไม่ผิดไอ้คนปกติเนี่ยจะผิด
อืม
ใช่ไหมคะ
เพราะว่า ไม่ยอมตามเทรนด์
แต่กล้องพวกนี้ผิดปกติหมดเลย
ไม่ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะฮะการเรื่องเทรนด์ของโลกเนี่ยตอนนี้มันมีเทรนด์ที่เป็นยูนิเซ็กซ์เกิดขึ้นเป็น androgyny คือ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
อืม
สังเกตดูนะฮะไม่ใช่ว่าเด็กในบ้านเราเป็นกระเทยเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่ในทั่วโลกเนี่ยผู้หญิงก็แต่งตัวของผู้ชายผู้ชายก็เริ่มตัดไว้ผมหรือว่าแต่งหน้าเป็น metrosexual มากขึ้น
ดูแลผิว
อืม
ดังนั้นต่อไปเนี่ยในโลกเนี่ยมันจะไม่มีเพศแล้ว
อ่าฮะ
คือนี่เทรนด์แฟชั่นจริงๆนะเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันไปกันอย่างนี้หมดแล้วโอเคนี่คือเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วมาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูเป็นเรื่อง
เรื่อง insight
insight เป็นเรื่องของ inner เป็นเรื่องของแต่ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยเผอิญอันนี้เราพูดของเฉพาะประเทศไทยนะ
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่
เราเสนอคสชได้เลยนะคะค่ะค่ะ
ได้นะประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็น paradise ของคนพวกนี้เพราะว่ามันเป็นสวรรค์ของเขามาก
อืม อืม
ค่ะ
นึกออกไหมฮะอย่างประเทศเนี่ยเอเชียเองเนี่ยเขาก็จะมีระบบของการที่ anti คนสองเพศสามเพศเช่น
อืม
ประเภทแบบ
มีเหรอคะพี่ตอนนี้ยังมีโลกนี้ยังมี
มีฮะ สิงคโป ร์ไต้หวัน
คือเขาจะมีกฎ
เขาจะมีกฎเป็นกฎหมายเลยนะ
มีข้อบังคับ
ตะวันออกกลางเหมือนโดนหนัก
ตะวันออกกลางเนี่ยแล้วก็จีนเอาแค่ในเอเชียก่อนนะ
เอาในเอเชียยังต้องไปพูดฝั่งด้านนู้น
ในเอเชียเนี่ยจริงๆอย่างพม่าเนี่ยมันก็
ค่ะ
เขาก็ยังไม่ค่อยรับกันนะหรือว่ามาเลเซียเนี่ย อิสลามนี่เขาห้ามมีเด็ดขาดแต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่รวม
อืม
เกย์ที่เป็น
Everything
paradise ที่มาอีกประเทศหนึ่งที่
มา บินมาเลยบินมา
บินมาเลยอีกประเทศหนึ่งคือฟิลิปปินส์แต่เผอิญฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเรียกอะไรเศรษฐกิจเขา down ไง
คือเขายังมีความล้าหลังอยู่
ใช่ใช่ใช่มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าคนไทยเนี่ยเป็นคน
อืม เป็น hub ในเรื่องนี้เลย
เป็นลาฮับในเรื่องนี้เลยแต่ถามว่าจริงไหมมันก็จริงเพราะว่าประเทศคนไทยเองไม่ปกปิดเรื่องพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม ทีนี้มันก็มีมุมมองที่ถูก
อ่ะ
criticize หรือถูกวิจารณ์ว่าการที่คนเพศเนี้ย
อ่ะ
ลุกขึ้นมาทำอะไรเยอะแยะทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเนี่ยมันทำให้เกิดความปั่นป่วนในแง่ของการเลี้ยงดู
อ๋อไม่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างพี่เนี่ยเอาหลานมาเลี้ยงเป็น adopt เนี่ยนะฮะมาดูแลเนี่ยตอนแรกเป็นบุตรบุญธรรม
คือ เป็นบุตรบุญธรรม
คือตอนแรกเราก็กลัวตอนเอาเข้าไปเรียนเนี่ยเราก็บอกครูบอกว่าไม่ต้องสอน Family Tree เราให้ด่าเรามากนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีพ่อมีแม่มีลูกอะไรก็ปรากฏว่า
อืม
เข้าไปในโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราพ่อแม่คนไหนเลิกกันเนี่ยถือว่าเป็นเด็กประหลาดถูกไหมฮะก็จะมีห้องหนึ่งสักคนสองคนเดี๋ยวนี้ปรากฏว่า
ค่ะ พรึบ
ผู้ผิดปกติคือไอ้พ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันเพราะพ่อแม่มันเลิกกันหมดเลย
อืมอืม
อ๋อสมัยนี้มันเปลี่ยนไป
มันมีปัญหากันไปหมดแล้วคือต้องบอกต้องเรียนให้ทราบว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้ว
ไลฟ์สไตล์ของคนมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ไม่ แล้วถ้าอย่างนี้พี่มองว่ามันไม่ดีหรือเปล่าล่ะ
มันไม่ใช่ไม่ดีฮะแต่ว่า
ในเมื่อมันแบบว่าครอบครัวมันแตกร้าวมากขึ้นน่ะ
คือถามว่ามันดีไหมมันดีใน time and place ในยุคนั้นที่มันไม่มีอะไร social network เยอะแยะมากมาย
อ่าอ่า
คือแต่ว่าตอนนั้นในยุคตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ปรับตัวเข้ากับยุค มันก็กลายเป็นคนหลังเขาไปได้ยิ่งจะมีปัญหามากขึ้นอีก
ค่ะหนูรู้ค่ะคนหลังเขาคือที่เขาเรียกว่า behind hill
เรามีการเรียนภาษาอังกฤษนิดหน่อยเพราะว่าเป็นด็อกเตอร์ไง
<laughs>
ไม่แต่ว่าอย่างนี้ฮะคือโอเคพี่สมศักดิ์กำลังจะบอกว่าในเรื่องของ
นะ
network ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่มันเข้ามา
ครับ
ทำให้เด็กมันไปแสดงออกอย่างในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรก็ตามโหลดมามีเด็กตัวเล็กตัวน้อยเต้นเป็นกระเทยกันหมดเลย
อ่า ใช่ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าถ้าคุณไปเลี้ยงลูกของคุณเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นแบบstep by step สมัยโบราณเลยเงี้ยแล้วเด็กเกิดไม่ได้เห็นโลกภายนอกเลยแล้วถ้าเกิดออกไปมันยิ่งไม่ได้ฉีดวัคซีนพวกนี้อ่ะ
อ่าไม่มี
มันยิ่งไปกันใหญ่เลย อ่ะ
go so big
ฉะนั้นเราก็ต้องดูเขาเรียกอะไรดู เขาดูอะไรอ่ะดูภาพรวมใหญ่ของไลฟ์สไตล์ของคนด้วย
คือพี่มองว่าคือการผิดเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยเด็กผู้ชายแสดงออกเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยคือมันไม่ได้ถือว่าผิดแต่ว่าในแง่ของศีลธรรมหรือว่าพ่อแม่บางคนที่เขารู้สึกว่าแบบ
ฮะ ฮะ
นี่มันเป็นเรื่องไม่ดีเลยกับสังคมเราเนี่ย
ไม่รู้นะเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้มากนะทุกอย่างมันก็มี
เป็นไปตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาติแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนๆนะ เพื่อนๆเราเองเนี่ยมีแต่ว่าโอ้ยดีใจที่ลูกเป็นกระเทยดีเพราะว่า
อืม
ไม่มียาเสพติดไม่มี
เพราะใช่เพราะว่าถ้าเป็นแบบเด็กผู้ชายมันก็ไปแว้นไปทำอะไรเสียหาย
ชกต่อย
ชกต่อยอะไรเงี้ยแต่
เป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็ท้องก่อนอีก
ใช่อย่างเนี้ยลูกเพื่อนเราคนหนึ่งซึ่งคุณต้อมก็รู้จักก็มีสองคนเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็ มันก็สมองเสมอมันไม่มีครีเอทีฟอะแต่ไอ้กันอีกคนหนึ่งกับมันรู้สึกว่า
อืม
ดูมากมาย
ดูแลครอบครัวดูแลบ้านดูแล business ได้อะไรเงี้ย
อืมชื่ออะไรอ่ะ
ถามว่าคุณจะเลี้ยง
<laughs> แม่มันชื่ออะไรอ่ะ
ถามว่าคุณจะเลี้ยงลูกเพื่ออะไร
ครับ
นั่นน่ะถามตรงนี้ก่อนถ้าคุณจะเลี้ยงลูกไว้ประกวด
ถูก
นะฮะคุณก็ทำไปจะได้รางวัลวัฒนธรรมก็ทำไปแต่ถ้าคุณเลี้ยงลูกเพื่ออยู่ในสังคมให้ได้สังคมที่เป็นอย่างนี้
อืม อืม
อืม
คุณก็ต้องไปตามของสังคมมันให้ได้เท่านั้นเองแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณภูมิใจว่าลูกได้รางวัลมารยาทงามกราบสวยเรื่องของคุณไปคุณก็เลี้ยงดูกันไปแล้วกันอย่างนั้น
อืม อืม อืม
พูดถึงตรงเนี้ยพี่สมศักดิ์เรียกว่าเป็นคนที่ยุคตั้งแต่เคยฟังพี่สมศักดิ์ร้องเพลงยุคสมัยแบบที่หนูยังไม่เกิด
ใช่
เขาเป็นคนที่อยู่ในรอยต่ออืม
ด้วยซ้ำ ทีเนี้ย พี่สมศักดิ์ประสบความสำเร็จมากที่สุดเรียกว่าช่างผมในเมืองไทยตอนนี้เรียกว่า
ครับก็ในยุคหนึ่งฮะ
มากๆเลยไม่หากทันทีว่าตอนนี้ก็คือถือว่าเป็น best ผ่านมาหลายจุด
ฮะ ครับ
แวดล้อม
เป็นเดสคือเป็นตายอ่ะกูงงมาก
ไม่ใช่
best
อ๋อเบสอ๋อได้ยินว่าเดสอ๋อ
best
The best
เบส
the
the best
อ๋อ
best
ไม่พี่ต้องเข้าใจว่า
เบส
accent รายการนี้มันจะแบบแบ้
อ๋อ ฉันฟังนั้นเอ๊ะทำไมเป็นตาย
best
เหรอเบส
อ่ะเร็ว
ก็คืออยากจะรู้ว่า พี่ปรับตัวยังไงกับสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปแล้วและสู่ความสำเร็จขนาดนี้
ก็พี่ก็ปรับมาตลอดอยู่เมื่อกันพี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้
ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าพี่ไปยึดติดในยุคของนั้นตอนนั้นนะพี่ก็เอาไปแล้วเพื่อนพี่ต้องหลายคนก็หายกันไปเพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ปรับ
ไปยึดติด
ไปยึดติดกับสังคมตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยสมัยพี่เนี่ย
อะไรคะที่เขายึดติดแล้วเขาไม่ success
ก็เช่นว่าพอเขาประสบความสำเร็จแค่ตรงนี้เขาบอกกูเก่งแล้วกูเก่งเก่งเก่งอย่างการศึกษาบอกว่าการศึกษาเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะคนจบด็อกเตอร์แล้วมึงเก่งอยู่ด้านเดียวแต่ยังอีโก้อยู่มึงก็อยู่แค่ตรงนั้นทีนี้
อ่า ถูก ค่ะ
อืม
คนส่วนใหญ่ไปติดยึดตรงนั้น
อืม
อ่าฮะ
ไม่เริ่มมากลับมาศึกษาต่อของคือไม่ได้บอก
ไม่รู้จบต้องไม่รู้จบ
ไม่รู้จบอย่างของพี่เนี่ยพี่จะอย่างเงี้ยศึกษาหาความรู้ของพี่ไปเลยทำผมเนี่ยนะฮะถามคุณต้อมดูทุกปีเนี่ยพี่จะต้องไป เรียนเมืองนอกอายุจะ60แล้วไปเมืองนอก2 ครั้งเพื่อไปเรียนแต่ขณะที่เด็กถ้าได้แชมป์ประเทศไทยแล้วมันหยุดเรียนแล้วก็หากินแล้ว
เพื่อไป อ่าฮะ
มันก็
ก็จบลงตรงนั้น
หายไป
อ่า
นึกออกไหมฮะ
อืม
ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนของพี่สมัยก่อนยุคพี่เนี่ยมันยุค baby boomer เนี่ย
อ่าฮะ
สมัยก่อนไม่มีหรอกเกย์หรือกระเทยมีแต่อีแอบ
อ่าฮะ
คือหมกเม็ดไว้หมกเม็ดไม่
พี่ก็เป็นอีแอบหนึ่ง
อุ๊ยตอนนั้นพี่สมศักดิ์เป็นอีแอบเหรอ
แสดงออก
เป็นอีแอบเป็นไอ้ศักดิ์สปาต้านะต้องแสดงตัวเป็นนักเลงเว้ยตีลันฟันแทง
คะ บาย เหรอ อ๋อเหรอฮะ
ให้จิ้มจี้ก็จิ้มได้แต่
เหรออุ้ยตายหนูอยากเห็นจังเลยอะค่ะ
อย่าไปเห็นเลยค่ะไม่ต้องอยากรู้ขนาดนั้นหรอกอ่ะ คือ
แต่เด็กๆหนูก็เคยเก๊กแมนอะเฮ้ยว่าไงวะ
จริงเหรอซันนี่บอกว่าครูทันแตกสาวมาตั้งแต่เด็กนะ
แต่มันไม่ได้เลยนะ บ่มเพาะเยอะ
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะถ้างั้นเราสรุปอย่างหนึ่งคือพี่สมศักดิ์บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องปรับตัวเหมือน
ครับ ครับ
โลกอินเทอร์เน็ตพัฒนาเราก็ควรจะเข้าไป
เราก็ต้องไป
Develop ไป
ศึกษาเพื่อความสำเร็จ
ใช่
ในเรื่องการงานแล้วก็อาชีพแล้วก็ชีวิตด้วย
ถูก ใช่ แล้วต้อง Open Mind คำว่าตัว O เนี่ยต้องมีในตัวให้ได้ ต้อง Open Mind รับเปิดรับ รับทั้ง bad
Bad attitude
experience และ best experience
Positive experience
คือทั้งสองอย่างต้องเปิดรับ ไม่ใช่ว่าคนส่วนใหญ่จะเปิดรับแต่สิ่งดีๆ
อืม
ไม่ถูกอุ๊ยตายแล้วเป็นฟังดูเป็นคำคมมากเลยนะครับ
ไม่จริงๆไม่ยอมรับไม่ยอมรับปัญหา
เพราะ
ไม่ยอมรับอะไรที่ไม่ดีแต่เลือกแต่สิ่งดี
อืม
แต่ปรากฏพอปัญหาที่ดีๆไอ้ของที่ไม่ดีเข้ามาแก้ไม่ได้
ฮะ
ฆ่าตัวตาย
ทีนี้ มันมีคำถามอย่างหนึ่งซึ่งเราเคยถูกถามมาในรายการในช่วงอ๋ออีเมลของเราเนี่ยคือผู้หญิงในยุคปัจจุบันนี้
ครับ ค่ะ
จะถามมาตลอดว่าชีวิตทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ยากมากเพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ชายเนี่ยจะกลายไปเป็นเมียคนอื่นเมื่อไหร่
อ๋อ อ่า
อันเนี้ยคือในเรื่องของสังคมเนี่ย
ครับ
พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่นหรือว่าเป็นเรื่องของการยอมรับแบบเปิดกว้างเกินไป
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรสิ่งเร้า ที่มันเกิดขึ้น
รอบๆตัว
รอบๆตัวซึ่งอย่างสมัยก่อนเราดูทีวี4ช่องแต่เดี๋ยวนี้เป็น300 400ช่องแล้วสิ่งเร้าพวกเนี้ยมันทำให้สติของแต่ละคนไม่นิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ดีไม่ดี อีกไม่นานเนี่ยคุณครูทันเนี่ยดูทีวีไปเรื่อยๆอาจจะลุกขึ้นมาเป็นผู้ชายเพราะมันไปเร้าไงไปเร้าอารมณ์
อุ๊ยเหรอคะ
เราไม่อยู่แล้ว
คือเข้าใจไหมคือเราไม่โทษใครนะฮะแต่เราโทษสิ่งเร้าพวกนั้นแล้วก็เทรนด์แล้วก็ความต้องการตรงนั้นสมมุติว่าผู้ชายคนหนึ่งใช่
Insight อะฮะ
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมีภรรยามีอะไรแต่ว่าการเก็บกดของเขาที่บอกว่าเป็น
คือไม่มีความสุขในครอบครัวเต็มที่
EF ไม่ได้มีความสุขแล้วภรรยาก็พูดมากเหลือเกินไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วมันเพลินมันสนุกมันอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีไอ้เทรนด์เข้ามาอีกมี มิวสิกวิดีโอมี
มันยอมรับได้กว้างขึ้น
อะไร
เหมือนมิวสิกวิดีโอเพลงสวยของหนูอะค่ะ
ก็ลองดู ส่งมาฮะ
ค่ะเป็นชายรักชาย
ต่อตลอดเวลาเลยนะเก่งจังเลย
มันก็เลยทำให้เกิดการ
อยากลองพอลองเสร็จมันก็
ยอมรับอยากลอง
เอ๊ะสุดฤทธิ์ นี่
not bad
แซบดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหม not bad ที่ภาษาอังกฤษ
Not bad ค่ะ
เห็นไหม
ไม่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามองว่าเรื่องนี้มันยังไงครับเพราะผู้ใหญ่บางคนเขาวิจารณ์ว่ามันทำให้สังคม ศีลธรรมเสื่อมโทรมลงเพราะคนทำให้ โลกมันสับสนน่ะ
ถ้าไม่มีคนวิจารณ์โลกนี้ก็ไม่มีหญิงมีหยางฉะนั้นอย่าไปคือโอเค
รับทั้งสิ่งดีและไม่ดีอย่างที่พี่บอก
ใช่เขาวิจารณ์ก็มันก็ดีไม่ใช่ไม่ดีอย่างเกย์พาราไดซ์ในเมืองนอกเองก็จะมีองค์กรอะไรมาเขียนป้ายทุกทีแต่ก็ไม่เห็นได้สำเร็จสักทีหนึ่ง
ต่อต้าน อืม
แต่มันก็เป็นของคู่กันใช่ไหมฮะการมัน
อืม
อืม
ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแต่ต้องเป็นคนอยู่ในกฎของสังคมให้ได้แล้วกัน
กำลังจะบอกว่าปัญหาเนี่ยมันทำให้เรา
แข็งแรง
มีแนวคิด
เป็นยาต้านแล้วชีวิตพี่อ่ะพี่มาอย่าลืมนะว่าพี่มาจากศูนย์พี่เป็นเกย์นะฮะพี่การศึกษาก็ไม่สูงเท่าไหร่แล้วแถมยังเป็นช่างทำผมพี่ต้องต่อสู้อะไรมาต้องเยอะต้องแยะถึงจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วยืนอยู่ข้างบนตอนที่ครูทานบอกยืนอยู่แล้วยังไงยืนให้มันค้างให้ได้เนี่ยก็ลำบากยิ่งกว่าแต่ไม่ใช่ว่า
การเป็นดาวค้างฟ้ามันยาก
การเป็นนางแบบไม่ได้เป็นกันง่ายๆเลย
ไม่ได้เป็นกันง่ายๆใช่ไหมคะ
ถูกถูกใช่
อืม ก็
อันนี้ไงใช่อะค่ะ
ฮะมันก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับคือเราอยากให้ทุกอย่างในเมื่อทุกอย่างมันเปิดกว้างขนาดนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
คือจริงๆพี่สมศักดิ์กำลังจะบอกว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่า
ใช่
อย่างหนึ่งที่เราจะเห็นแล้วคนชอบไปพูดเออเนี่ยคนที่เป็นเกย์อ่ะมันก็ดีอย่างนะมักจะประสบความสำเร็จดูคนนั้นดูคนนี้พี่ว่าจริงไหมคำพูดแบบเนี้ย
อ่า อ่า มาจริงๆไม่ใช่อ่ะจริงๆไม่ใช่เพราะว่าจริงๆไอ้เกย์เลวๆชั่วๆก็เยอะแยะไป
อืม
แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ที่ว่า คือคนเป็นเกย์เนี่ยต้องพูดจาก inner เนี่ยมันเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูก
มันมีความเป็นผู้หญิงในตัว
เมื่องั้น มันมีความเป็นผู้หญิงในตัวอันนี้เกย์แท้ไงแต่เกย์บางทีเกย์นักเลงเกย์อะไรเพื่อมันไม่ inner มันไม่ใช่อ่ะแบบมันก๊อปปี้กันไปก๊อปปี้กันมามันก็ยังหาตัวเองไม่เจอแต่ถ้าเกย์โดย
อืม
nature พี่ไม่ได้สนับสนุนว่าให้ทุกคนเป็นแต่พี่บอกว่าคนที่เป็นเนี่ยพวกเราเนี่ยรักแม่ดูแลแม่ดูแลสังคม
ค่ะ
อืม
เมื่อเวลาประสบความสำเร็จแล้วก็ คือพูดง่ายๆก็อาจจะมีปากพอจะ
งับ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 ไปเรื่อย
อะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าจิตใจเนี่ยพวกเราไม่มีอะไรฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วทำไมองค์กรเกย์หรือว่าประชาชนเกย์เนี่ยเป็นผู้สร้างอะไรสิ่งงามความดีมันเอาคำออกมาให้เห็นชัดมากกว่า
ไม่มีอะไร
อืม
ผู้ชายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะมันมีจิตใจตรงนี้เป็นเมน
ที่อยากจะสื่อสารสังคมด้วย
อืม
ใช่
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับสิ่งที่น่า
อะ
ค้นหากับพี่สมศักดิ์ต่อเพราะทุกนี้เราต้องเบรกโฆษณาสักครู่หนึ่ง
อะไรคะ
นะคะ
แล้วเพลงหนูล่ะคะ
สักครู่ค่ะ เปิดเพลงค่ะ
เจอผู้ชายขาเบอร์ก็ให้เจอผู้ชายขาลายก็ให้คนมันสวยจนผู้ชายต้องรักทั้งบ้าน หากเธอจะกิ๊กก็บอกเลยบอกตอนที่ฉันจะ